สวัสดีจ้าทุกคนมื้อนี้กลับมาพ้อกับเจ้ปุยสะใภ้เยอรมันอีกแล้วนะจ้ามื้อนี้เอาผัดขิงมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะหมูสามชั้นผัดขิงเนาะจ้าไปเบิ่งกันเลยค่ะ นี่จ้ามื้อนี้ผัดขิงของเฮาก็สิมีนี่ค่ะ หมูสามชั้นเนาะค่ะแล้วก็อันนี้ก็สิเป็นเห็ด เนาะจ้า ออริจินแล้วก็เห็ดหอมสดเนาะค่ะ แล้วก็จะมีขิง มีต้นหอมนะคะแล้วก็ พริกสด เม็ดครึ่งค่ะแล้วก็จะมีน้ำตาล น้ำมันหอยแล้วก็ซีอิ๊วขาวเนาะค่ะไปเฮ็ดกันเลยเนาะค่ะ ค่ะเราก็ตั้งกระทะให้ร้อนนะจ้าใส่ หมูสามชั้นลงไปเลยพี่น้อง น้ำมันน้ำมันปุยใส่นิดเดียวเนาะจ้าเพราะว่าหมูสามชั้นเขาก็จะมีความมันอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวรอให้หมูสามชั้นสุกนิดนึงนะคะ ค่ะหมูสามชั้นก็เริ่มสุกแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสชาติด้วยน้ำมันหอยนะคะ ด้วยน้ำมันหอยจ้า ซีอิ๊วขาว น้ำตาลค่ะ รสชาติแล้วก็ แล้วแต่นะคะว่าใครจะชอบยังไงว่าใครสิมักจังใดเนาะพี่น้อง ใส่เห็ดลงไปค่ะ ใส่เห็ดลงไปเลย ใส่เห็ดปุยก็จะใส่น้ำลงไปนิดนึงเนาะค่ะ ให้เห็ดสุก เพื่อให้เห็ดเราได้สุกนะคะแล้วก็บ่ไหม้เนาะพี่น้อง นี่ค่ะเดี๋ยวปุยก็จะรอให้เห็ดสุกนิดนึงเนาะค่ะ ค่ะทุกคนเห็ดก็เริ่มสุกแล้วเนาะจ้า เดี๋ยวเฮามาซิมรสชาติกันเลยพี่น้อง รสชาติใช้ได้แล้วเนาะค่ะ เติมขิงลงไปเลยค่ะ ขิงกับพริกเนาะค่ะ ผัดสักแป๊บนะคะ ค่ะทุกคน ขิงก็เริ่มสุกดีแล้วเนาะจ้า ใส่ต้นหอมลงไปเลยพี่น้อง คนคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกที่เนาะจ้า เรียบร้อยค่ะทุกคน สามชั้น หมูสามชั้นผัดขิงวันนี้ค่ะ นี่ค่ะ หมูสามชั้นผัดขิงของเจ้ปุยสะใภ้เยอรมันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ้า ผู้ใดบ่ทันมีเมนูก็เอาไปเฮ็ดได้เนาะจ้า แล้วก็ปุยก็ขอบคุณหลายๆที่เขามาชมคลิปมาให้กำลังใจปุยเสมอมาเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้เจ้ปุยก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเจ้ปุยในเด้อจ้า ผิดพลาดประการใดเจ้ปุยก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน